ลงทะเบียนรีโมท Forza350 2023 อีก 1 ชุดนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือสายไฟ ไม่ต้องยาวมากนะครับ แล้วก็ปอกปลายให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถอดฝาครอบออกมานะครับ เมื่อเราถอดฝาครอบออกมาแล้วก็จะเจอปลั๊กนะไม่ใช่ตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังอีกตัวหนึ่ง นี่ครับ แล้วก็เอาสายไฟเนี่ยเสียบเข้าไปจิ้มที่ตัวโลหะให้แน่นนะครับ แล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งเนี่ยมาต่อเข้าที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มาหมุนล็อกคอนะครับ ล็อกคอแล้วก็ บิดกลับมาที่ศูนย์นะครับ แล้วก็กดปิดกุญแจนะครับ ปิดเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเอาชุดใหม่มานะครับ กดเปิดกุญแจนะครับ แล้วก็ บิด กลับไปที่ on นะครับ แล้วก็ลองใช้งานดูครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ แล้วก็จะมาลองใช้งานดูนะครับ กลายเป็นว่าเราจะมีรีโมทเพิ่มอีกชุดหนึ่งครับ ง่ายๆนะฮะ ก็ช่วงโปรโมชั่นนะครับ รีโมทราคาค่อนข้างถูกนะฮะไม่ถึงพันนะก็สามารถซื้อมาเก็บไว้ได้เลยนะฮะ เอาไว้เป็นกุญแจ รีโมทสำรองกรณีที่มันหายไปนะครับ ใช้งานได้ทั้งคู่เลยครับ สุดยอดมากฮะ ขอบคุณครับที่รับชม